ถูกที่สุดนะครับ แล้วก็กล้าพูดเลยว่าสต็อกแน่นที่สุดในประเทศนะครับสำหรับ yokohama Advan DB V53 นะครับยางนุ่มเงียบ ยางพรีเมียมตัวท็อปที่สุดของตัว yokohama นั่นเองนะครับ ตัวนี้ขนาด 235 50 R18 ใส่กับรถรุ่นอะไรได้บ้างนะครับที่ยิงใส่ได้หลากหลายรุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็น Toyota Alphard Toyota Vellfire MG HS นะครับ และที่สำคัญยังรองรับ EV ด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตัว BYD Atto 3 Minor ก็สามารถใส่รุ่นนี้ได้นะครับ ราคาปกติจะอยู่ที่เส้นละ 7,500 บาทนะครับ แต่ CG ให้ราคาถูกที่สุดนะครับ เหลือเพียงเส้นละ 5,500 บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้สามารถคูณ 4 ได้เลย ราคานี้ติดตั้งตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มและที่สำคัญตัวนี้เอาไปเลยครับ บริการหลังการขายบวกลมไนโตรเจนฟรี 2 ปีนะครับ แบบคุ้มๆเลย ยังไม่พอเพียงเท่านั้น สามารถผ่อนได้ 0%นานสูงสุดถึง 6 เดือนนะครับสำหรับบัตรเครดิตที่ร่วมรายการโอ้โหถ้าไม่ใช่ CG ให้ขนาดนี้ไม่ได้นะครับ ตรงเข้ามาได้เลยที่ CG ทั้ง 3 สาขา ส่วนใครอยากจองโปรออนไลน์ก็อย่าลืมนะครับ แอดมาเลยที่ CG 0400 ครับผม แล้วเจอกันสำหรับ yokohama DB V553 ครับ